โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่ ยี่สิบห้า บ้านห้วยไคร้ ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย เปิดสอนสามระดับคือ ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โรงเรียนตั้งอยู่ในพื้นที่พื้นราบและเป็นชุมชนชนบท โดยมีนายครรชิต มาลัย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานที่สูงขึ้น ส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้สมรรถนะเป็นฐาน เน้นกระบวนการคิด และสร้างนวัตกรรม อย่างมีส่วนร่วมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ มีภารกิจบริหาร และดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรการศึกษาแกนกลางขั้นพื้นฐาน และส่งเสริมทักษะการอ่าน ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ สนับสนุนให้ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาให้ได้มาตรฐาน ผลการพัฒนาให้บรรลุตามปรัชญา พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ คือ ยิ้ม ไหว้ สวัสดี ผลการพัฒนาตามจุดเน้นและจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ การประหยัดอดออม เศรษฐกิจพอเพียง และปรับปรุงภูมิทัศน์ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ ผู้นำวิชาการ ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งจัดทำแผนเผชิญเหตุสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อรองรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สอง ด้านการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้สนับสนุนและส่งเสริมให้ครูได้เข้ารับการประกวดและเสนอชื่อในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งเสริมให้ครูเข้าโครงการนำเสนอผลงานวิชาการ The Educator Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย กำหนดให้มีการฆ่าเชื้อโรค ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ โดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมมือกันตามแผนเผชิญเหตุ สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ส่งเสริมให้คณะครูเข้าร่วมการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตามหน่วยงานที่ สพป เชียงรายเขต สี่ จัด และหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อให้นำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในการจัดการศึกษาในโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ โรงเรียนได้รับรางวัลปลอดภัยดีเด่น ของบริษัทสยามสไมล์ โรงเรียนได้มีการประเมินคุณภาพภายนอก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับดี ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ซึ่งจัดการศึกษาโดยรับนักเรียนในชุมชน ซึ่งส่วนมากเป็นเด็กที่อยู่ในชนบท ให้ได้รับการศึกษาตามมาตรฐานทางการศึกษา ก้าวสู่มาตรฐานระดับประเทศ เพื่อให้เด็กเหล่านี้ได้เป็นอนาคตของชุมชน และประเทศชาติสืบไป